สวัสดีค่ะ วันนี้เรามากินข้าวนะคะ แกงไก่หน่อไม้นะคะรสแซ่บๆกะทิข้นๆนี่ค่ะนี่ค่ะ นี่นะคะร้อนๆเลยค่ะ นี่ก็เป็นข้าวนะคะ นี่ค่ะเราก็จะกินแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเปิดกล้องอีกนิดนะคะ อ่า ยาวๆไปยาวๆไปนะคะ ข้าว อร่อยนะคะ นี่นะคะ นี่เลยนะคะ นี่นะคะแกงไก่หน่อไม้นะคะ อ่า วีวันนี้ก็เป็นข้าวจานเดียวเหมือนเดิมนะคะ ชุดเดียวนะคะ กินข้าวกับแกงไก่ หน่อไม้นี่นะคะ นี่นะคะแต่ว่าเราต้องเติม นี่ไปหน่อยหนึ่งนะคะถึงจะอร่อย ทีนี้เราก็จะเติมนี่นะคะน้ำปลา ไปนิดนึงนะคะ แล้วมันกินกันได้เลยจ้า ว่ามันอร่อยแค่ไหนคลุกไปคลุกปลาเนาะ นี่ค่ะอร่อยไหม อืม อร่อยนะคะแบบนี้ก็ได้ค่ะ อร่อยไม่ต้องบอกเลยนะจ๊ะสลับไปสลับมาจ้า นี่นะคะ นี่แกงไก่นะคะมีขนมจีนก็ ก็คงจะอร่อย นะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะแซ่บกะทิเขาข้นมาก อืม กินเองนี่กะทินี่ข้นนะคะ แซ่บแซ่บอร่อยนะคะ ไม่ต้องปรุงอะไรมากนะคะ กินกันค่ะนี่ค่ะ อืม วันนี้ก็ชวนกินนะคะ แกงหน่อไม้ค่ะ แกงหน่อไม้อร่อยที่สุด เป็นคนชอบกินแกงหน่อไม้ค่ะ อืม เนื้อไก่ก็อร่อยเขานุ่มๆนะคะ จะหมดแล้ว กินกับขนมจีนนะคะไม่ได้ซื้อขนมจีนมาอันนี้เนื้อไก่นะคะจะเป็นไก่ชิ้นๆนะคะ เป็นไก่ชิ้นค่ะ ชอบกินไม่ชอบกินกับข้าวหลายอย่างนะคะกินข้าวชอบกินข้าวหนึ่งอย่างอะไรเงี้ยมันกินง่ายดีนะคะ กินอะไรกินอย่างเดียวเลยจ้ะ อืม ค่ะนี่อร่อยไหมมาหมดแล้วนะจ๊ะก็เป็นคลิปไม่ยาวนะคะจะเป็นคลิปสั้นๆนะคะก็คลิปนี้ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ จงมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะเดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยค่ะแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะสาธุค่ะ